นิทานเรื่องกบกับปลา การผจญภัยเพื่อมิตรภาพและความเข้าใจ ณ บึงน้ำเล็กๆในป่าลึกมีกบชื่อว่าก๊อบ และปลาตัวหนึ่งชื่อว่า ปลาปอม อาศัยอยู่ในน้ำใสใส่ใจสุขุมแม้ว่า จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่พวกเขายังมีความแตกต่างที่ทำให้บางครั้งเกิดความไม่เข้าใจกัน ก๊อบรู้สึกอิจฉาที่ปลาปอมสามารถว่ายน้ำได้อย่างสบายใจในขณะที่ตัวเองต้องกระโดด และไม่ได้ว่ายน้ำอย่างปลาปอมก๊อบ จึงตัดสินใจที่จะลองว่ายน้ำแบบปลาแต่ก็ล้มเหลว และรู้สึกหมดกำลังใจปลาปอม จึงพยายามปลอบใจ และสอนให้ก๊อบรู้จักความสามารถของตัวเอง ในวันหนึ่งทั้งสองตัดสินใจออกผจญภัยไปยังสถานที่ต่างๆในป่า เพื่อค้นหาสมบัติวิเศษที่เชื่อกันว่า จะทำให้ทุกคนเข้าใจกันและกันมากขึ้นพวกเขาผ่านความยากลำบาก และอุปสรรคต่างๆ ทั้งการข้ามแม่น้ำข้ามภูเขาและผ่านป่าใหญ่ ในระหว่างการเดินทางก๊อบและปลาปอมพบกับศัตรูที่เป็นสัตว์ป่าดุร้ายทั้งสอง ต้องใช้ความสามารถของตนเองในการเอาชนะ และหลบหนีศัตรูที่ว่านั้นคือนกเหยี่ยวตัวใหญ่ที่พยายามจับทั้งสองเป็นเหยื่อ ก๊อบและปลาปอมในที่สุดก็มาถึงถ้ำลึกลับที่มีสมบัติวิเศษสมบัตินั้น เป็นผลึกแสงสว่างที่ทำให้พวกเขาสามารถเห็น และเข้าใจความคิด และความรู้สึกของกันและกันได้ชัดเจนยิ่งขึ้นพวกเขานำสมบัตินั้น กลับไปยังบึง และแบ่งปันกับเพื่อนๆสัตว์อื่นๆ เมื่อกลับมาถึงบึงก๊อบและปลาปอมพบว่าพวกเขาได้เรียนรู้ และเติบโตมากขึ้นจากการผจญภัย พวกเขาแบ่งปันประสบการณ์ และสมบัติที่พบกับเพื่อนๆทุกคนในบึงทั้งหมดนี้ทำให้บึงน้ำกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ ข้อคิด มิตรภาพที่แท้จริงเกิดจากการทำความเข้าใจ และช่วยเหลือกันในยามที่ต้องการ